สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่15เดือน4ปี63ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว อุปกรณ์ดักนกกวักอีลุ้มไก่ป่าให้ได้ชมกันครับผม มื้อนี้ก็มา รีวิวแบบหลักๆก็คือ คลื่นผีเสื้อครับผมนี่ฮะ เป็นงานที่ลูกค้าได้สั่งเขามา หลายท่านครับผมแล้วก็เป็นงานที่ พร้อมเปิดขายพร้อมจัดส่ง ก็สิพามาชมรายละเอียดสินค้าเนื้องานกันครับผม นี่ฮะ ตอนนี้ก็เป็น คลื่นผีเสื้อดักนกกวัก 4.5 ครับผมบ่วง 4.5 ตัวนี้เป็นงานลูกค้าได้สั่งเขามากำลังสิแล้วก็ถือโอกาส มารีวิวให้พี่ให้น้องได้ชมครับผม เนี่ยส่วนชุดนี้ก็คือ15หลัก30บ่วง พร้อมโดยลังเก็บ2อัน ราคาเดิมก็ เคยเปิดขายอยู่ที่600ตอนนี้ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มาจัดโปร ให้พี่ให้น้องกันครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็ ทักเข้ามา คุยราคากันได้ครับผมนี่ฮะเป็นรายละเอียดใหม่ๆที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมา บริการผีบริการน้อง นี่ฮะเป็นชุดโป้ครับผมสำหรับอยู่ข้างหน้าท่านภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่เป็น สินค้าที่พร้อมจัดส่งครับผมนี่ฮะ รายละเอียดสินค้าก็มี17หลัก34บ่วงก็มีครับผมหรือท่านที่สิสั่งเฮ็ด20หลัก40บ่วง ตัวนี้ก็ทักเข้ามาคุย ราคากันได้ครับผมนี่ฮะ ราคาเป็นกันเองครับผมก็เป็น บริการ จัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผมเนี่ยเป็นราคาบานๆที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมา เปิดขายให้พี่ให้น้องกันครับ ส่วนคลื่นผีเสื้อที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็ดักได้ ตั้งแต่นกกวักอีลุ้มไก่ป่าครับผมตัวนี้ ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างครับผม เพื่อเป็นการบ่เสียโอกาสบ่ได้เสียเงินหลายเทื่อหลายต่อกะ ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็เฮ็ดให้ได้ดักกันได้3อย่างเลยครับผม หรือท่านที่สนใจคลื่นแขวนก็นี่ครับ41บ่วง พร้อมด้วยลังเก็บกระดิ่ง2อันรวมส่งก็400 บาทครับผม เป็นคลื่นแขวนแบบหมุนได้ ส่วนคลื่นผีเสื้อ ที่อยู่ข้างหน้าท่านก็รายละเอียดก็ตามภาพเลยครับผม หรือว่าสิเป็นคลื่นเดียว 31 หลัก 35 หลัก หรือว่าอยากได้จักหลักอะ ตอนนี้ทักเข้ามาสั่งมาคุยมาต่อรองกันได้ครับผม เป็นราคาบ้านๆที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้ เนี่ยนำมารีวิวให้พี่ให้น้องได้ เบิ่งได้ชมกันครับผม สำหรับท่านที่สนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับ นี่ก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆสั้นๆที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้ มาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันเนาะครับผม ก็ฝากบอกต่อๆไปนำครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ